สวัสดีครับ ผมก็จะมาเสนองานวิจัยเรื่อง การพัฒนาระบบจ่ายน้ำแบบสมาร์ทฟาร์มผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ ชื่อผู้จัดทำ นายนครินทร์ ดาวเรือง รหัสนักศึกษา 604247023 ครับ
การทำงานของระบบนี้นะครับ Wi-Fi Router จะปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตมาหาที่ตู้ควบคุมนะครับ ตู้ควบคุมจะรับสัญญาณจากตัวเราเตอร์นะครับ และรอคำสั่งการเปิดปิดจากแอปพลิเคชันผ่านทางมือถือนะครับ และการเปิดปิดผ่านทางแอปพลิเคชันก็จะส่งไปที่ตัว Solenoid Valve แล้วก็ตัว Wi-Fi Smart Camera นะครับ ระบบน้ำนี้นะครับก็จะใช้บอลวาล์วเพื่อแยกน้ำออกมาเป็นสายน้ำที่ใช้จ่ายเฉพาะแปลงผักนี้นะครับ ด้วยการใช้บอลวาล์วเป็นตัวคุมนะครับความแรงของน้ำครับ และแยกสายน้ำโดยการส่งน้ำผ่านท่อ PE มานะครับ และมาหยุดอยู่ที่ Solenoid Valve ตัวนี้ครับ เพื่อที่จะรอการสั่งเปิดปิดน้ำผ่านทางมือถือนะครับ ก่อนที่จะส่งน้ำผ่านไปทางท่อ PE เพื่อมาหาแปลงผักนี่ครับ
แล้วปิดคลิปอ่ะแล้วก็
ต่อไปเป็นการต่อวงจรไฟฟ้าภายในตู้ควบคุมนะครับ เบรกเกอร์จำเป็นที่ต้องใช้นะครับ เพราะว่าเอาไว้ใช้เป็นตัวควบคุมไฟฟ้าทั้งหมดภายในตู้ควบคุมนะครับ และเป็นตัวป้องกัน กรณีที่ไฟฟ้าเกิดการลัดวงจรครับ อุปกรณ์ภายในตู้และอุปกรณ์ที่ใช้เชื่อมต่อ ร่วมกับตัวตู้ควบคุมนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ ต่อสายฝั่ง Output ของตัวเบรกเกอร์ครับ มาเข้าที่ Input ของตัว Sonoff Switch นะครับ และฝั่ง Input ของเบรกเกอร์นะครับ มาเข้าที่ Terminal Box ครับ บวกกับลบครับ และที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นฝั่ง Output ของ Sonoff Switch 2 ตัวนะครับ และ Pilot Lamp นะครับ มาจำเข้ากับตัว Terminal Box นะครับ อีก 4 ช่องที่เหลือครับ ส่วนอีกด้านของ Terminal Box นะครับ ฝั่งของเบรกเกอร์จะใช้เป็นปลั๊กตัวผู้นะครับ ทางฝั่งของ Sonoff Switch ฝั่ง Output ของ Sonoff Switch นะครับ จะใช้เป็นปลั๊กตัวเมียนะครับ 2 ตัวนะครับ